เอาเรื่องครับเอาเรื่อง <laughs> วันนี้ลูกชายผมเจองานหนักเลย นี่ถ้ามี PPV สักคันต้องทำไงวะเนี่ย นี่ขนาดรถเก๋งนะ ยังมาขนาดนี้เลย ถนนลูกหินครับไม่ใช่ถนนลูกรัง <laughs> คลานไปครับคลานคลานอย่ารีบ ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชม ในคลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกนะครับ ในคลิปนี้วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาที่ สวนลุงพรครับผมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันจากกรุงเทพนี่แหละครับ จากรังสิตมาก็ประมาณนะครับไม่ถึง100 กิโลนะฮะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ มาง่ายสะดวกมากเลย แต่ว่าเส้นทางเข้ามาข้างในก็อย่างว่านั่นแหละฮะมีเป็นขรุขระอยู่นิดนึงนะครับ แต่พอเข้ามาข้างในแล้วก็อย่างว่าแหละยังกระสวงสวรรค์เลยครับคุณผู้ชม เข้ามาปั๊บนะครับ ขวามือก็จะเป็นสวนส้มโอนะครับ แล้วก็พร้อมกับเป็นจุดกางเต็นท์ไปด้วยในตัวเลยครับคุณผู้ชม สวนลุงพรมีทั้งจุดกางเต็นท์ มีบ้านพัก นะครับ แล้วก็มีน้ำให้เล่น นะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมี วิวทิวทัศน์อันสวยงามนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามาช่วงฤดูฝน การเล่นน้ำก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ จะออกแนวเป็นล่องแก่งอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมาช่วง ฤดูหนาว หรือว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งก็คือจะเป็นน้ำใสกริบเหมาะอย่างมากเลยนะครับ ที่น้องๆเด็กๆนะครับ แล้วก็จะได้เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าน้ำไม่ลึกไง น้ำกำลังน่าเล่นเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ขวามือเป็นจุดกางเต็นท์ในสวนส้มโอ ส่วนซ้ายมือก็จะเป็น ที่ทำการของเขาแหละครับออฟฟิศแล้วก็ จุดเช็คอินนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นนะครับนั่นห้องน้ำนะเข้ามาเผื่อเพื่อนๆกลั้นมาแต่ไกลนะครับ เข้ามาพุ่งเข้าซ้ายก่อนเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีของขายไปดูกัน มีใครลืมกางเกงใน <laughs> ของที่นี่เขามีนะ สมมุติว่าถ้าลืม <laughs> นะนี่นะครับ เข้าใจว่าคงจะเป็นเสื้อผ้าสำหรับเล่นน้ำมาแหละนะโอ้โหคุณผู้ชม นี่ดูกางเกงนี้ก่อน ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีหรือเปล่าครับเนี่ย สีสันเป็นไงบ้างครับ โอ้โห ออกแนวสีสันแสบซวงครับเขาเรียกอย่างนี้นี่ขวามือจะมีนี่ด้วย นี่ครับ ห่วงยาง แล้วก็มีพวกน้ำแข็งคอยบริการตรงนี้เป็นอาหารตามสั่งด้วยไง ขนมขบเคี้ยว นี่ครับ ร้อนๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม สิ่งแรกที่เราจะต้องมาก็คือ จุดเล่นน้ำง่ายคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยด่วนเลยนี่ ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มลงไปกินจากในร้านลงไปกินข้างล่างนะครับนี่ลงไปดูนะ โอ้ยเล่นด้วยดิโอ้โห น้ำลึกปะ
ฮะ
น้ำลึกไหม ยืนถึงพอดีเลย
อยู่
ลึกอยู่ใช่ไหมโอ้ระดับคอนะ
ฮะ
ระดับคอนะ
เรา
อ๋อแค่เอวเองก็โถ <laughs> พอดีนะ โอ้นี่ครับคุณผู้ชม น้ำใสกริบ เด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยครับผม เย็นไหม
ชื่อช่องชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อช่องชื่ออะไร
ชื่อช่อง RearwRangYangPoMee ครับ
พอมี
RearwRangYangPoMee ครับ
อ๋อ
น้ำเย็นไหม
เจ็บเลย
น้ำเย็นไหม
เดี๋ยวนี้
ใช้โยก่อนโย <laughs> โอเค อย่าแช่นานนะเดี๋ยวเป็นตะคริวนะ ในย่านนี้ก็ยังว่าครับผมจุดกลางเต็นท์ก็จะมีอยู่ในหุบเขาไงแล้วก็ติดริมเขาก็จะมี ลำธารไหลมาจากไหนก็ไม่ทราบมันไหลมาจากแถวนี้แหละ
มันเป็นน้ำตก มาดือ
นี่ครับ แถวนี้เขาเรียกคลองอะไรครับ
คลองมะ
คลองมะเดื่อ
ใช่
แล้วทำไมถึงเรียกคลองมะเดื่อครับ มันมีต้นมะเดื่ออยู่เยอะแถวเนี้ย ใช่มันมีต้นมะเดื่อนั่นน่ะอันนั้นก็ใช่นั่นน่ะ
น้ำตกหินใหญ่
เนี่ยเห็นว่าอย่างนี้นะลงไปแป๊บเดียวไม่เกิน10 นาทีรับรองหนาวถึงกระดูกเลยครับคุณผู้ชม
มีกล้องสองฝั่งเหรอ
โอ้โห บายก่อนนะเดี๋ยวไปถ่ายจุดอื่นบายโอเคเล่นน้ำไม่สนุกครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีเป็นซุ้มนะครับ ให้มานั่งทานอาหารหรือ แม้กระทั่งมากางเต็นท์บนซุ้มนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ากางเต็นท์คนละ50แล้วก็ค่าเช่าซุ้ม200นะฮะนี่ครับ เนี่ยใครจะกางบนนี้ก็ได้หรือจะกางบรรยากาศในสวนนู้นก็ได้แล้วแต่นะแต่ตรงนี้มันจะติดริมน้ำนะคุณผู้ชม เผื่อเพื่อนๆมาฤดูฝนไง นะฮะบางทีเต็นท์มันไม่ กันน้ำไงเพื่อนๆอาจจะมากางบนนี้ก็ได้ครับผมนี่อยู่ติดลำธารด้วย นี่ฮะ อากาศร้อนๆปุ๊บพุ่งเหลาลงน้ำตกลงไปเลยลงในลำธารไปเลยโอ้โหแต่ช่วงนี้พุ่งไม่ได้นะน้ำตื้นนะเดี๋ยวหน้าถลายไถเถือกกับพื้นนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับคุณผู้ชม อาจจะนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่มากันนะ แถวนี้ก็จุดท่องเที่ยวจุดกลางเต็นท์ก็ได้รับความนิยมมากเลยครับเพราะว่าเข้ามาข้างในนี้ก็ คนมันชอบเป็นไงยิ่งเข้ามาลึกยิ่งเข้ามาแบบ สู่ธรรมชาติเนี่ยเพื่อนๆก็จะชอบกันไงนะฮะสายงานคอทั้งหลายเนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปจุดชมวิวข้างบนกันนะ เมื่อกี้ผม ถ่ายภาพมุมสูงให้ดูแล้วล่ะนะฮะแต่อยากจะขึ้นไปดูเองกับตานะฮะว่าเป็นยังไงบ้างข้างบนนั้น เขามีกฎด้วยนะครับเด็กต่ำกว่า18ห้ามห้อยคอเด็ดขาด ห้ามขึ้นหอคอยเด็ดขาด แหมพูดผิดบุคคลที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดในการห้ามขึ้นเด็ดขาดเหมือนกัน คือมันสูงไงกลัวว่าได้รับอันตรายอะไรอย่างนี้นะ ผมไม่เข้าข่ายอะไรเลยแม้แต่ข้อเดียวนั้นบุกไปเลย กี่ชั้นไม่รู้นี่ 4-5 ชั้นสูงเหมือนกันนะ แปงแปงแปงเฮ้ยพวกเองขึ้นมาดูวิวเหรอวะ ฮะ อะไรวะ เองผิดข้อกำหนดแล้วเนี่ยข้อห้ามหมาขึ้นมา โอ้ย หอบครับคุณผู้ชม <laughs> หอบนิดๆถึงแล้วถึงแล้ว ขึ้นมาข้างบนนี้ โอเคชั้นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมดูเอา โอ้โห ยังกระสวงสวรรค์บนพื้นดินเลยอ่ะ สวยงามมาก เนี่ยครับคุณผู้ชม ที่ผมบอกว่าคลองมะเดื่ออยู่ในหุบเขาไงคุณผู้ชม ดูสิ ต้นไม้ยังเขียวชอุ่มอยู่พอสมควรครับคุณผู้ชม This is a paradise เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านพักของเขาว่า น่ามาพักป่ะคุณผู้ชมนี่ อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นป่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะคุณผู้ชมนะอยู่ข้างล่างนั่นน่ะสวนลุงพรรู้สึกจะ มีแต่ส้มโอนะคุณผู้ชม แล้วก็ดูเหมือนว่า เขาก็ไม่ค่อยที่จะ เอาดีทางด้านขายส้มโอแล้วคุณผู้ชม รู้สึกจะ เอาดีทางด้านการท่องเที่ยว เอาดีทางด้านแคมปิ้งมากกว่านะครับที่ผมดูนะ ส้มโอก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งอะ มันจะได้บรรยากาศอยู่ในสวนไง นะ อย่างว่าช่วงนี้แคมปิ้งมาไง อันนี้มันด้านหลังนะครับคุณผู้ชม เนี่ยด้านหน้าก็คือเป็นด้านที่ติดลำธารด้านโน้นนะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังก็เข้าออกได้นี่ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะ ด้านหน้าบ้านพักเขาอะที่ติดลำธารนะ นี่คือด้านหน้าของเขาครับ แล้วก็มีโต๊ะ มานั่งอยู่หน้าบ้านได้ด้วยแคมปิ้งกันไง นี่ฮะ โอเคสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม หลังก็เขา หน้าก็เขา ตรงกลางเรา มีสะพานน้อยๆอยู่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อยู่ตรงโซนบ้านพักนี่แหละ ข้ามไปดูฝั่งนู้นซิว่ามีอะไรบ้าง หน้าน้ำท่าทางจะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ แต่ตรงเด็กๆเล่นอยู่ตรงนั้นเห็นปะ นั่นนะ เอา แบกิวก็แบกิวเถอะนะ โอ้โห <laughs> ผมไม่นั่น เมฆกลิวนะฮะ โอเค ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว บุกไป นู่นเลย อย่างว่าแหละธรรมชาติแถวนี้นะครับ ยังสวยสดงดงามอยู่ นั่นนะเห็นไหมเนี่ยนะเด็กๆเล่นกัน สนุกสนานเลยตรงนั้นเห็นปะ คลองมะเดื่อนะครับไม่ได้ชื่อเล่นๆนะฮะ มันมีแต่ต้นมะเดื่อเยอะแยะเลย นี่ครับ ที่เขารู้สึกกว้างขวางมากเลยนะครับ โดยเฉพาะจุดกลางเต็นท์ที่อยู่ในโซนสวนส้มโอเนี่ยโอ้โห รับนักท่องเที่ยวได้เท่าไหร่เนี่ยกว้างมากเลยครับ แล้วก็มีหอคอยชมวิวอยู่ตรงกลาง นี่ครับ ผมกะประมาณไม่ถูกเลยนะว่าจะรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากเลยครับ คงจะไม่ต่ำกว่า 200-300 เต็นท์นะมั้ง ในช่วงที่ high season นะช่วงที่ นักท่องเที่ยวเที่ยวกันเยอะๆโอ้โหคงจะรับได้เต็มที่นะครับที่นี่ดูดิครับ จุดจอดรถเขาก็มีพอสมควรนั่นแหละนะฮะ นี่ถ้ามาช่วงฤดูฝน ก็จะได้ภาพที่สวยงามกว่านี้เยอะนะครับ ต้นไม้อะไรต้นส้มโออะไรก็จะเขียวจะอุ่มหญ้าเยอะก็จะเขียวอะไรเงี้ยแต่นี่ผมมาช่วงฤดู แล้งแล้วไงนะครับฤดูร้อนแล้วอ่ะ มันก็เลยได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเนี่ยนี่เขาก็มีปลั๊กไฟ แต่เมื่อกี้เขาบอกผมว่าปลั๊กไฟรู้สึกจะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับก็อย่างว่าเลยที่นี่เขาใช้เครื่องปั่นนะมั้งไฟฟ้ายังมาไม่ถึงครับคุณผู้ชม จุดล้างผักล้างจานตรงนี้ อยู่ใกล้กับจุดชมวิวนะครับ ห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ไง เพราะว่าอาจจะมีคนมากางเต็นท์ จำนวนมากไง เต็นท์โน้นสูบตัวนี้เขาไม่ได้สูบอะไรอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นคนสูบประมาณว่าไปสูบไกลๆอะไรเงี้ยไม่อยากให้รบกวนคนอื่นไงนึกออกไหม ประมาณนั้นนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับโอเคไหม เดินไปเดินมาจนทั่วแล้วนะครับ ที่สวนลุงพร ธรรมชาติของเขาก็ยังเดิมๆอยู่นะครับ แต่ว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้ม ติดลำน้ำติดลำธารเลยนะครับแล้วก็บ้านพัก แล้วก็มีหอคอยชมวิวด้วยนะครับ ขึ้นไปแล้วตรงบนนั้นหอยังกระสวงสวรรค์เลยนะครับเพื่อนๆมาแล้วก็ลองขึ้นไปดูนะฮะ มีจุดคัดแยกขยะนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรอยู่ตรงกลางสวนส้มโอนะครับ หรือใครจะกางติดริมน้ำก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสวนลุงพร เป็นจุดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจุดหนึ่งแหละนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอลาเพื่อนๆไปตรงนี้เลยนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรโปรดติดตามนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม